เดี๋ยว
เดี๋ยวฮะ
เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครที่ไม่สมัครนะครับเรายังไม่แจกนะฮะ
เดี๋ยว จะมาแจกคน
ที่เลี้ยงควาย
สามท่าน
นะอีกคนหนึ่งพี่อาคมบ้านศรีนาเริ่มเลยไหมฮะ
สามท่าน อ๋อ อ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มเลยเลยเริ่มเลยนะครับเริ่มเลย
เอาให้แนะนำตัวเองก่อนครับชื่ออะไรครับ
มาลูกมามานี้คนแรกคนแรก
ลูก
แหวแหว
อ่า
อ่า มันเสียงอะไรกันเนี่ยนะอยู่ที่บ้านมีแมวไหม มีแมวไหม มีแมวไหม หรือมีอะไรเนี่ยร้องใหม่ที่ครูครูครูงง
ผม ไม่รู้เสียงควายหรือเสียงแมว
เออเดี๋ยวร้องร้องใหม่ร้องใหม่
แหวแหว
เฮ้ยมันเฮ้ยเดี๋ยวกูถามเอานิดหนึ่ง
เอาพี่คมด้วยนะ
ตัว คุณพ่อผมมีข้อสงสัยอ่าเอาเสียงลูกควายร้องหาแม่ ครับ ควายน้อยร้องหาแม่นะครับ <laughs> ฟังนะลูกนะ อ่ะ อ่าเชิญครับเชิญ เอาเลยครับเอาเลย
รับหยุดกันครับแย่วะ
อ่าควายน้อยเรียกหาแม่ครับ ผมไม่ได้ทรมานเนอะ
มันคงหิวนมนะฮะ
ไม่ใช่เครือเนตรครับ
ชื่อเล่นครับ
ชื่อเล่นอู
พร้อมยังที่
ว้า
เอาอีกครั้งนี้
ว้า
ข่วยข่วยพยศเนาะนะ
เอาแล้วครับ สงสัยควายควายป่วยเป็นหลอดลมอักเสบกรรมการให้คะแนนแล้วนะฮะโอเคครับ
เรากรรมการให้เรียบร้อยนะครับ
อันนี้ตัวแทนจาก
ขอบคุณครับสวัสดีครับอ่ามาคนที่สาม
คนที่สามครับ หายใจลึกๆที่หายใจลึกเคยเลี้ยงควายไหมครับเคยเลี้ยงควายไหม
ตั้งท่าลึก ยกพนมมือไหนบัส
เคยครับ
เคยครับเลี้ยงที่ไหนเลี้ยงที่ไหน
พูดครับ อ่า
เรื่องที่หน้าครับ
เลี้ยงที่หน้ามีจักโตที่บ้าน
เอาพูด
ขายเร็ว
มีหนึ่งตัว
ลองดู
โอ้ยผ่านมาเรียงที่หน้าตัวเอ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 า
อ่ะ พร้อมยัง หายใจเต็มปอดนะครับจับไมค์ครับ
แวะแวะแวะ
เออ
อันนี้ควายขี้อายครับพี่น้อง
โอ้ย
เอาใหม่ไม่ต้องอายได้ไหม
เอาอีก
สองสาม
โอ้
ใครคิดว่าเป็นเสียงควายบ้างตบมือสิครับ
ตบมือ
อ่าคิดว่าเมื่อกี้เป็นเสียงหมาน้อยตกน้ำตบมือสิครับ เอามันครึ่งครึ่งนะนี่ออกมาเลยอยู่ปอไหนลูก
อ่า เออ
ปห้าครับพร้อม
พร้อม
จับไม้ เอาเลยครับ คนนี้จับดูสีหน้าให้ดีนะฮะ
อ้าวท่านดอกเตอร์
เออครับ
ผมยังหูซ้ายหูขวาผมยังไม่เต็มเอาอีกขออีก
ผมลุ้นหน้าดูเลย นะ เอาใหม่ครับ
สุดยอดเลยลูกลูกมีควายไหมลูกที่บ้าน เอาเลยลูกเอาเลย
ให้สมหวังแค่ไม่เป็นประธานก็พอ แล้วก็จะมาเล่น เล่นแล้วก็โยงสกรูเข้าปลายตัวเนี้ย
อันนี้
ว้าว้าว้า
เอายาวๆกว่านี้ได้ไหม เอายาวๆกว่านี้หน่อย
ว้าว้าว้า
โอเคครับ
อ่ะเหลือเหลือเหลือไหมครับท่าน
อันนี้ตัวแทนจากมหนึ่งครับ
อ่ามหนึ่งครับขี่ควายซีซั่นหนึ่งขี่ควายต่อไปเสียงจะเป็นยังไงคนที่ขี่ควายเลี้ยงควาย
เอาครับ ชื่อชนลสิทธิ์ทองสุดใช่ไหมลูก เคยเลี้ยงควายไหมครับ เคยนะ ที่บ้านที่ที่บ้านมีควายไหมครับ ไม่ วันนี้จะแข่งในเสียงควายประเภทไหนควายตัวเมียควายป่วยควายตัวผู้เลี้ยงรอกหาตัว ตัวเมียยังไง ตัวเถิกอ้าว อ้าวทุกท่านพร้อมนะฮะฟังควายโตเถิกครับอ้าวฟัง มันมันมันเหมือนหนึ่งสองสาม
เอาตบมือนายเพชรหน่อยครับอ่ะเอาตบมือหน่อยลองเสียงควายด้วย
ควายเพราะไหม เพราะไหมลูก
ได้ยินไหมลูกได้ยินนะ
หนูหนูคิดว่าหนูจะร้องเสียงควายเพราะกับพวกเขาไหม
คิดคิดว่า
ลองดูครับ
พนมมือพนมมือลูกเอาพนมมือก่อนพูดตามครูสาธุ
สาธุ
อ่าจากจากจากป่าจากเขาเอ้ย
เจ้าฟ้าเจ้าเขาเอ้ย
เออควายมาเขาสิงดิแม่
ควายมาเขาสิงเลยแม่
ห้องควายแม่ก็คือควายแม่
ของควายแม่ก็คือควายแม่
ห้องควายควายน้อยหาแม่ก็คือควายน้อยหาแม่
ของควายหน่อยหาแม่ก็คือควายหน่อยหา
อย่าเป็นเสียงมอเตอร์ไซค์เด้อสาธุ
อย่าเป็นเสียงมอเตอร์ไซค์สาธุ
สาพนมพนมมือเนี่ยเป็นสาธุก็ได้มันจะเข่าสิงจังไหนเดี๋ยวนี้ เอาตอนนี้ ท่านด็อกเตอร์เอาครูให้เอาเลย
หนึ่ง
มอไซค์แลนด์มองโคงหมู่สิบแปด เอาอีกหนึ่งครั้งลูกเอาอีกหนึ่งครั้ง แลนออกซ้ายนอกแลนออกซ้ายนอกคนสัตว์ของน้องหานของน้องเม็กปั้นปั้นมอไซค์คนสองสาม
ไม่ใช่เหมือนแค่เสียงนะปากก็เหมือนด้วยนะพี่น้อง
อ่า
นะฮะอยู่ใกล้ๆเห็นชัดเลย
สู้นะลูกนะสู้นะอ่าเสียงควายมันจะเป็นตรงตัวใหญ่ตัวเล็กสู้ ครับ พนมมือ พูดตาม สาธุ
สาธุ
ที่หนึ่งในแม่หาร้อยนะ
ที่หนึ่งในแม่ห้าร้อย
เออเอาเริ่ม
อ้อยอ้อยอ้อย
เอาพอครั้งเดียวเอาตอนนี้อนุบาลอนุบาล พนมมือไว้ลูก เอาด้วยนะไม่เอาวะ เอาหลวงพ่อหลวงพ่อแขนหลวงพ่ออะไรเนี่ยโอ้อุลตร้าแมนตัวนี้ปวดนะอุลตร้าแมนมาซอยไปนี่สิพยาธินี่ยังเอา เอาอีกครั้งเลย โอ้ยคนน้อยหิวยาดอกแบบนี้ เออ เอาคนน้อยหาแม่คนน้อยหาแม่คนน้อยหิวนมคนน้อยหิวนม คนน้อยหิวนม เอาเร็วมันร้องอย่างไหนคนน้อยหิวนมอ่ะ โอ้ย อย่าเพิ่งรางวัลห้าร้อยยังไม่สม เอาควายแก่ควายแก่ควายแก่ตัวนี้ควายแก่ เอาควายแก่นะ เออ ควายแก่ควายแก่ร้องไปไหนควายแก่ เออควายเท่าควายเท่านะเอา เออตรงนี้ควายเท่าเด้ ว้าย <laughs> เอาครับตัวเบอร์หน่อยครับผมนี่คือการประกวดเสียงควายเอารางวัล